พี่น้องคะดราม่าแห่งวงการหมอลำ
อืม
สำหรับตอนนี้คือเดือดมาก
เดือดมาก
ค่ะ
ก็คือดราม่า ต้อนรับศิลปินน้องใหม่เลยก็ว่าได้สำหรับน้องเพลงพิมรดา
อืม
แสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง
ใช่ ก็คือจังไดพี่น้องคะเลื่อนเบิงอัน TikTok อยู่ดีๆ
ค่ะ
มาโผล่ขึ้นเลยค่ะ เป็น เหมือนกับ account ปลอม
ใช่เป็น account ที่สร้างขึ้นมาเพื่อโจมตี
ใช่
โจมตีน้องเพลง โจมตีแสงทอง
อืม
ฟินแลนด์เลยก็ว่าได้
แมนค่ะ พี่น้องคะ
แต่เขาสิว่าจังไหนเพราะตอนนี้มันเดือดแห้ง เพราะว่าน้องก็
ค่ะ
เอิ้นได้ว่าแจ้งเกิดเนาะในเพลง
ค่ะ
ห้อยใจบั้งไฟแสนค่ะพี่น้อง
แมน เป็นการเป็นศิลปินดังข้ามคืนสำหรับเด็กอายุแค่
อ่า
สิบเจ็ด ปี
ปล่อยเพลงมาได้ไม่กี่วันตอนนี้สามล้านวิวแล้ว และยังติดชาร์ตหนึ่งในมาแรงอยู่ เฮ็ดให้น้องมีกระแสมากๆแล้ว
ค่ะ
ดราม่านี้มันเกิดขึ้นในวันอ่า เปิดอ่าเปิด
วันนี้
อะไรอันนี้ก็คือ น่าจะเป็นมือที่น้องเปิดวงบอที่น้องขึ้น
อ๋อ ที่น้องไปร้องเพลง
ขึ้นเวทีร้องสดกับดนตรีสดครั้งแรกและมันมีคนเอาคลิปมาลง
อืม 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 แต่คือคือดราม่าคือเริ่มมื้อนี้เลยเพราะว่า
แมนค่ะ
สิบเจ็ด ชั่วโมง คนเบิงคนมาคนได้เห็นล้านสามพี่น้องคะ
ค่ะ
ใน account ปลอมที่ว่ามาโจมตีน้องโดยเฉพาะ
สิบเจ็ดชั่วโมงที่ผ่านมาคนคนเข้าไปชม
อืม
หนึ่งล้านสามแสนคนแล้วก็
อืม
คนเมนคนอย่างสนันแห้ง
อืม
ซึ่งไอ้เขานี่นะคะเบาแห้งอีหลีค่ะพี่น้อง
แมน
เพิ่นบอกว่าจังไดคำพ่อย
ก็น้ำว่าแบบให้น้องเพลงเก็บอาการในเด้ออย่าสิมาอั่นอย่าสิร้องทั่วทีบทั่วแดนคุ้มเสียงก็บ่ได้ฟังแล้วแสบหูอ้าว
ค่ะ เออพี่น้อง
ติเพื่อหยังติเพื่อก่อก็บ่แม่นแต่หันใส่คำเว้าที่แรงมาก แล้วก็ต่อจากนี้คือแบบอุ๊ยบอกได้บ่บอกแบบให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังได้บ่เดี๋ยวเรา
เฮาก็อ่านแบบอ้อมๆในจักหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็นคำที่เพิ่นเอามาโพสต์เด้อค่ะพี่น้อง
อืม
ถ้าแอคข่าวปลอมนี่มาโพสต์เฮาก็อยากบอกให้พี่น้อง
ค่ะ อืม
เอฟ ซี ได้ฟัง
เพิ่นก็บอกประมาณว่า หนูคิดว่าเขาตั้งใจมาดูหนูเหรอ ไม่มีหนูก็วิกแตกเต็มอยู่แล้ว
อืม
อย่าคิดไปเอง
อ๋อ
เขามาดูแพรวพราว ยิ่งนาริตะมาด้วย เอฟ ซี เถ่านาริตะแหงหลายนายห่างกายภานักร้องคิดว่าเจ้าของดังหลาย โอ้ย ตอนนี้นายห่างคือมีแต่นักร้องคนนี้ ในเพจในเฟซลูกเมียบ่มีดอกทุกมื้อนี้อ้าว
อ้าว นี่แหละพี่น้อง จะสิว่าจังใด
อืม
แล้วมีอีกมีสองโพสต์นะคะ อีกโพสต์หนึ่งกะ
ประมาณเชิงแบบแบบเปรียบเทียบ
ประอ่าประมาณเชิงเปรียบเทียบน้องเพลงใส่กับศิลปิน
อืม ค่ะ ท่านอื่น
ท่านอื่นของค่ายอื่นนะคะ
อืม
พี่น้อง เพิ่นก็เพิ่นมาจังได๋คือมันเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบประมาณว่า เสียงเสียงบ่ดีเสียงบ่สู้
เสียงบ่ดีเสียงบ่ซ้ำเออบ่สู้
อืม
แล้วก็มีแต่คนแบบ นายห้างก็อวยเออนายห้างอายุน้อยมีแต่อวยยังเสียไปพี่น้อง
อืม อืม
เหมือนเจาะจงไปใส่คนเดียวเลยแล้วก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าในตอนนี้คนมาเม่นกับว่าเม่นบอกว่าแบบ
ใช่
กายตีเพิ่นติ
อืม
ตีให้ติเพื่อก่อไม่ใช่ติเพื่อที่จะให้เกิดความเกลียดชังพี่น้อง
ใช่ อืมเพราะว่าในการขึ้นเวทีเนาะ อันขึ้นเวทีเทื่อแรกกับผลงานเพลงเจ้าของ
อืม แม่นค่ะ
โอ้ยแล้ว
เหมือนน้องยังไม่มีประสบการณ์สักเท่าไหร่เนาะ
อืม
หลายๆคนก็ว่าอีหยังอันคนที่บ่มักเนาะว่าเคยขึ้นกับวงคำผุน
เออ
แต่ถ้าพยาบาลฟินแลนด์ออกมาไลฟ์สดชี้แจงว่าน้องได้ขึ้นกับวงคำผุนก็จริงแต่ว่าได้ขึ้นแค่ช่วงท้ายฤดูกาลแค่สองสามเดือน
อืม ใช่ อืม
ก็ยังบ่ได้แบบ
เพราะสิเต็มร้อยเออในการอืมค่ะ
อ่าบ่ได้มากประสบการณ์ขนาดนั้น นั่นแหละค่ะพี่น้อง
อืม
แล้วกันในเรื่องต่างๆที่ว่าอยู่หน้าเวทีน้องก็ ศิลปินดังขามขึ้นเนาะพี่น้องคนอายุสิบเจ็ดปี
อืม ก็ขอบอกแบบว่าไม่มีใครแบบเก่งมาแต่เกิดดอกพี่น้องคะ
แม่นค่ะพี่น้อง
แล้วคือดนตรีในวันนั้นที่เพื่อนได้ไป
ค่ะ
ลองเนาะ ก็คืออาจจะมีเร็วอาจจะมีช้าบ้างก็จะแบบปรับบ่ทันน้องก็แบบ
อืม เหมือนดนตรีมันเลง
ฟ้าวลองเออ
แม่นค่ะ แล้วเสียงในห้องอัดกับเสียงสดบ่คือกันอยู่แล้วพี่น้อง
อืม อืม
เสียงสดก็คือเสียงสดแบบฟังสดๆเสียงในห้องอัดนี่มันแบบฟังแต่ว่าห้องอัดเนาะเสียงมันก็ต้องนุ่มต้องหยังแม่นบ่คั่น
อืม
นี่แหละค่ะก็ต้องฝากไว้นะสำหรับคนที่มาวิจารณ์น้อง
อืม
ตีได้แต่ก็ตีในทางที่แบบดีๆนะคะพี่น้องคันว่าน้องผิดพลาดหม้องใดเสียงน้องเป็นจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
ก็
ค่อยๆสอนค่อยๆ
ค่อยๆสอน
ถ้าสิว่าร้องให้แสบแก้วหูน่ะก็แบบให้เว้าคำม่วนๆกว่านี้แหน่เนาะ
แม่นค่ะ อ่า
อืม
ก็คือก็พูดไปว่าน้องควบคุมเสียงตัวเองยังไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ทางพี่บันฟินแลนด์ทางคุณแม่แพรวพราวกะ
อืม อืม
ค่อยบอกค่อยสอนอยู่เรื่อยๆว่าแม่นว่าปล่อยปละละเลย
ค่ะ ใช่
ค่ะ
แล้วคอมเมนต์คือไม่ให้กำลังใจเยอะมาก แล้วก็ด่าคนเจ้าของช่องเลยนะเจ้าของช่องที่ว่าแอบเข้าน่ะ
โดนด่า ส่วนมากโดนด่าจะสิไปตีเขาเฮ็ดหยังจั่งซี้ค่ะพี่น้อง
เออ อืมลองได้ซ้ำเขาบ่คือมาเว้าให้เขาแนวนี้เอ้ย
แม่น
แล้วก็ล่าสุดเนาะ
แม่แพรวพราวโพสต์
อืม เพิ่นว่าดราม่าเริ่มหลายแสดงว่าหนูเริ่มสิดังแล้วเด้อลูก
อ่า
เพิ่นว่ารับให้ไหวนะลูก นี่มันแค่เริ่มต้น ต่อไปมันจะเป็นภูเขาทับกัน ขอให้หนูแข็งแกร่งขึ้น
อ่า ค่ะนี่ก็เป็น
ถมกันภูเขาแบบ แล้วน้องเพลงก็ได้แบบมา
มาแชร์ต่อแล้วก็บอกว่าพร้อมสู้ทุกสถานการณ์ค่ะก็คือ
มาแชร์ต่ออืม ค่ะ
นี่แหละเนาะเพิ่นว่าคันบ่ดราม่ามันก็บ่ดัง
แมน
เพราะว่ากระแสน้องโอ้ยจักมือเองเนาะเป็นศิลปินได้หามือบ่
อืม แล้วคือแบบ
เพิ่นว่า
ก็ดังคำขึ้นนั่นแหละ
ดังข้ามคืนหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวอ่ะแล้วก็ยังติดติดชาร์ตมาแรงเลยในขณะนี้ก็ยังติดชาร์ตมาแรงแล้วก็สามล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย
อืม อืม
เพลงใดล่ะพี่น้องจึงบ่เพลงเพิ่น
อืม หาแต่แนวมาตีหาแต่แนวเปรียบเทียบเขาหาแต่แนวมาเฮ็ดให้แบบว่า ให้คนที่ไม่รู้จักน้อง
อ่า
ได้มาเห็นคลิปนี้แล้วเขาเกิดความแบบว่า
อืม ไม่เชื่ออ่าอิหยัง
เอา เออแบบคือจังเฮ็ดให้สร้างน้องไปนำนะนะค่ะ
แม่นค่ะเฮ็ดให้ซังน้องเฮ็ดให้บ่มักในน้ำเสียงในความแบบความพยายามของน้อง
อืม อืม
แล้วเอาไปเปรียบเทียบอะไปเปรียบเปรียบเทียบเฮ็ดหยัง
อืม
ใส่ผู้นั้นผู้นี้เอ่ยชื่อบุคคลที่สามเข้ามาจั่งซี้
อืม
ไม่ถูกต้องนะคะเขาบ่เอามาอ่านซื่อๆ
อืม
มีบุคคลที่สามสองคน
สองคน อืม
เอามาเปรียบเทียบใส่น้องเพลง ว่าเสียงจั่งซั้นจั่งซี้เสียงบ่สู้ผู้นั้นเสียงบ่สู้ผู้นี้โอ๊ยคนเราเนาะมันสิคือกันได้จั่งใดเนาะพี่น้อง
อืม แม่นอยู่ขย้อนเว้ายังเสียงบ่คือกัน
แม่นค่ะ
อืมผู้หนึ่งเสียงน้อยผู้หนึ่งเสียงใหญ่
เสียงใหญ่แม่นมันก็สิว่าจั่งใดล่ะก็คือค่อยค่อยบอกค่อยค่อยสอนน้อง
อืม อืม
เพราะว่าสิบเจ็ดปีก็เพิ่งมห้าเองไหม
ประมาณนี้แหละค่ะ
เออมห้าประสบการณ์ก็ยังบ่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีเลยแหละ อืม
คันว่า
ถึงจะมีอยู่แต่อาจจะไม่เต็มร้อยก็อาจจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ค่ะ
เออ แม่นค่ะ คันว่าไปเปรียบเทียบใส่ว่าเคยอยู่วงคำผุน คำผุนกับแสงทองฟินแลนด์คนละอันเด้อค่ะลำซิ่งกับลำเรื่อง
อืม อืม
พี่น้อง
แล้วก็หว่างสองชั่วโมงที่แล้ว
พี่วันฟินแลนด์ออกมาไลฟ์สด
ใช่ ไม่ใช่ออกมาถ่ายคลิป
ชี้แจงบ่เออกรณีดราม่า
ถ่ายคลิปอืม จักแม่นหยังดราม่าน้องเพิ่งสิบเจ็ดปีเอง ขอน้อมรับไปปรับปรุงครับผมนี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องเพลงก็ได้มาแสดงคอมเมนต์บอกว่า น้อมรับทุกคำติชมค่ะ ขอบคุณนะคะ น้องก็บอกว่าอย่างนี้
ค่ะ เพิ่นก็บ่ได้มาโบกเวกโวยวายว่าบ่แม่นจั่งซี้เพิ่นก็ยอมรับว่าคันหม้องใดผิดก็ว่าไปตามผิด
อืม เออ
อันใดถูกก็ว่าไปตามถูกค่ะพี่น้อง
ค่ะ แล้วก็คืนนี้เนาะเย็นนี้หลังเวทีบอร์ดบิ๊ก
ค่ะ
แบบฟินแลนด์นะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปนั่งคุยกับน้องอืมนั่งเว้าแบบ
อ๋อ กรณีดราม่านี่แม่นบ่
แมนก็สิถามว่าเออเป็นจังไดแบบในการที่ดราม่านี่
ค่ะ
มีความวิตกกังวลไหมมีความเครียดไหม
จิตใจน้องแหละเนาะเพราะว่า
อืม
น้องก็อาจจะยังไม่เคยเจอดราม่าแบบนี้พอมาเจอแล้วอาจจะแบบจิตใจอาจจะมีผลกระทบต่อการเฮ็ดงานได้เลยเด้พี่น้อง
อืม อืมว่าเออถ้าเฮ็ดไปมันสิโอเคบ่กับผู้ฟังเออ
ค่ะ แม่นค่ะ
นี่แหละ พี่น้องคะคนสิดังไปหนามันต้องมีดราม่ามันไม่มี
แม่น บารมีไม่เกิดค่ะพี่น้องก็ต้องฝากไว้นำเนาะสำหรับน้องเพลงพิมรดา
เออ เออ ค่ะ
ศิลปินน้องใหม่แห่งวงการหมอลำซิ่งของเฮานะคะ ในค่ายแสงทองสิว่าค่ายบ่แม่นบ้านแสงทองฟินแลนด์แต่ว่าค่ายน่ะจะเป็นค่ายโตเกียวสตูดิโอเออเพิ่นตั้งขึ้นมาใหม่
อืม อืม อืม
ค่ะก็ฝากไว้นำสำหรับเพลงห้อยใจบั้งไฟแสนค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม แต่กับแฟนคลับแม่ๆทุกคนมันกับเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันอยู่เพราะว่าตอนนี้บ้านฮักคือเยอะมากสำหรับน้องเพลง
ค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะแล้วก็
ใช่
สู้ต่อไปดราม่าอีกจักหน่อยคือแม่แพรวพราวว่าแหละ
อืม แมนค่ะคนสีดัง
เจอหลายกว่านี้แน่นอน
อืมแล้วคืออันนี้แค่เบเบเนาะซัมเบเบเดี๋ยวถ้าแบบมีอิหยังดังขึ้นมาแล้วเป็นจุดสนใจแฮงสิมีดราม่าอีกบัดนี้
ค่ะ แค่ค่ะ ค่ะ แฮ่งสิมีขึ้นมาอีกก็ต้อง
อืม
เตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีๆค่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้เราก็มีข่าวคือจั่งแบบมาเว้าให้ฟังว่านี่แหละที่ไปที่มาของข่าวในเรื่องดราม่านี่เกิดขึ้นจากนี่นี่อ่านี่แหละค่ะพี่น้องคะถ้าพ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ